สวัสดียามเช้าค่ะ เช้านี้ที่คน็อกกันนะคะ เบลเยียมค่ะ ชายทะเลเบลเยียมนะคะ มาเที่ยวกันค่ะ มาเที่ยวกับสามีนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ หลังจากผ่านตรงโน้นมานะคะ ก็มาเจอตรงนี้นะคะ เนี่ย แถวนี้คือเขาจะให้คนเช่านะคะ เนี่ย เช่าเก็บโต๊ะ เก็บผ้าเช็ดตัว เก็บของเล่นทุกอย่างนั่นแหละค่ะ ของลูก เช่าได้เฉพาะหน้าร้อนนะคะ หน้าหนาวเขาก็เก็บแล้ว มาค่ะ มารับลมอากาศเช้าๆด้วยกันที่คน็อกกันนะคะ สามียังนอนอยู่เลย หลังจากแกผ่าตัดก็พาแกมาพักผ่อนนะคะ เมื่อก่อนก็เคยมานะคะ แต่ไม่ใช่แถวนี้ที่เบลเยียมนะ ที่อื่นนะคะ แต่ที่นี่จะแพงกว่าทุกที่นะคะ ค่าห้องค่าอะไรเนี่ย รวมอาหารเช้า คืนหนึ่งก็แล้วแต่เราจะเลือกอะเนาะ รวมๆคืนหนึ่งก็ประมาณ 150นะต่อห้องตรงนี้นะ เห็นไหมคะ อากาศที่นี่นะตอนเช้าไม่หนาวนะคะ ไม่หนาวเลยค่ะวันนี้ ลงมาเดินคนเดียว โอ้ยนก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 น้ำจะใสอยู่นะคะ ตรงนี้นะน้ำลดละ เห็นไหมคะพระอาทิตย์กำลังขึ้นค่ะ เห็นไหมคะ รอบๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เงียบมากๆแหละ มีแต่เราคนเดียวแถวเนี้ย มาค่ะ น้ำลดเนาะ เมื่อวานนี้มาไม่ได้เลยนะคะ ตอนเย็นเมื่อวาน น้ำขึ้น ไม่เยอะนะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ แดดส่อง วิดีโอก็ มาค่ะเนี่ย มาชมพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยนะคะเนี่ย อากาศดีมากเลยค่ะรับลมดีตอนเช้าเนาะ วันนี้เดินมาได้ประมาณ10 กิโลแล้วนะคะ10 กิโลเมตรละวันเนี้ยเดินคนเดียวเนาะ ขอบคุณ คลิปนี้ไม่มีอะไรเยอะนะคะนิดๆหน่อยๆนะคะ มาเที่ยวก็เลยถ่ายทะเลเบลเยียมมาให้ดูนะคะ แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมและให้กำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ